ที่ในข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับเรามาดูข่าวบอลไทยในช่วงของเที่ยงวันนี้กันดีครับว่าจะมีข่าวอะไรน่าสนใจกันบ้างฟุตบอลไทยช่วงเที่ยงวันนี้ไม่น่ารอดงานเข้าแล้วสิ่งที่ไม่คาดคิดหลังเกมทีมชาติไทยดวลเกาหลีใต้ฝั่งสเตเดียมเจ้าถิ่นนะ โดยไทยอาจจะเจอบทลงโทษทางฝั่ง เอ เอฟ ซี หรือว่าสมาพันธ์ฟุตบอลแห่งเอเชียอย่างแน่นอนครับซึ่งหลังเกมทัพช้างศึกทีมชาติไทยพ่ายแพ้ให้กับทางทีมชาติเกาหลีใต้ในแมตช์ชิงตั๋วไปบอลโลกในการแข่งขันฟุตบอล ยู สิบเจ็ด ปีชิงแชมป์เอเชียรอบก่อนรองชนะเลิศ โดยงานนี้นะผมระหว่างนักเตะทีมชาติไทยที่กำลังเดินไปขอบคุณแฟนบอลอยู่นั้นปรากฏว่าแฟนบอลมวลอัฒจันทร์ที่สนามปทุมธานีสเตเดียมฝั่งเจ้าถิ่นได้มีการจุดพลุแฟร์ขึ้นมาและมีการขว้างพลุแฟร์ลงมาในสนามอีกด้วยทั้งนี้ไทยเคยถูกคาดโทษจากทาง เอ เอฟ ซี ในประเด็นนี้มาแล้วต้องรอติดตามกันต่อไปว่าหลังจากนี้ไป เอ เอฟ ซี จะว่าอย่างไรนะแต่ผมเป็นว่างานนี้ดูแล้วจะไม่สนุกอย่างแน่นอนนะฮะต้องรอดูกันต่อไปก็แล้วกันงานนี้ต้องมีการลงโทษกันอย่างแน่นอน เรามาดูประเด็นข่าวจอมานกันครับ ชมช็อตชนาธิปแนวรุกทีมชาติไทยขึ้นเวทีกล่าวคำอำลาอย่างสุดซึ้งต่อหน้าแฟนบอลญี่ปุ่นฟอนตาเร่หลังจากทางชนาธิปสงกรสินแนวรุกทีมชาติไทยเดินทางไปอำลาแฟนบอลญี่ปุ่นที่สนามซัปโปโรโดมรังเหย้าของอดีตต้นสังกัดคอนเซซัปโปโรก่อนจะเดินทางไปยังจังหวัดคานากาวะเพื่อจะอำลาแฟนบอลญี่ปุ่นต้นสังกัดล่าสุดคาวาซากิฟอนตาเล่โดยชนาธิปได้ขึ้นเวทีอำลาแฟนบอลญี่ปุ่นเป็นครั้งสุดท้ายอย่างสุดซึ้งปิดฉากหกปีของนักเตะทีมชาติไทยในหน้าประวัติศาสตร์กับเส้นทางในการค้าแข้งบนเวทีญี่ปุ่นนะนะนะผมเป็นว่างานนี้พ่อหนุ่มโทรโข่งน้อยนะฮะกับชนาธิปสงกรสินก็เดินไปขอบคุณกับแฟนๆญี่ปุ่นที่เดินทางมาเชียร์เขาในครั้งนี้และก็ร่วมให้กำลังใจเขากันนั่นครับเรามาดูประเด็นข่าวจอมากันครับ เอาละยังไง Breaking News วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยประกาศ สิบสี่ รายชื่อลุยศึกระดับโลกชี้ชะตาสัปดาห์สุดท้ายโดยงานนี้นะผมทางสมาคมกีฬาฟุตบอลอ่าวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยประกาศรายชื่อ สิบสี่ นักกีฬาวอลเลย์บอลหญิงที่จะเข้าแข่งขันในศึกวอลเลย์บอลเนชั่นลีก สองพันยี่สิบสาม วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม ที่ประเทศไทยวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สอง กรกฎาคมออกมาแล้ว โดยรายชื่อนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยทั้ง สิบสี่ คนมีดังต่อไปนี้ตัวรับอิสระก็จะเป็นปียนุชแป้นน้อยกัปตันทีมสุพรรณทราไพโรจน์เซนเตอร์ก็จะมีพรพันธ์เกิดปราดโสรยาพรหมราบอลเร็วก็จะมีทัดดาวดึกแจ้งหัตถยาบำรุงสุขทิชากรบุญเลิศจรัญพรบรรดาศักดิ์หัวเสาก็จะเป็นชัชชุออนโมกศรีอัชราพรคงยศวิภาวีศรีทองสุทัศตาเชื้อมูริมและก็บีหลังจะเป็นพิมพ์พิทยากกรำและก็ธนชาสุขสดครับโดยตารางการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย วี เอ็น แอล สองพันยี่สิบสาม สัปดาห์ที่สามนั้นก็จะมีดังต่อไปนี้ ยี่สิบเจ็ด มิถุนายน ไทยเจอกับทางเนเธอร์แลนด์เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที ยี่สิบเก้า มิถุนายน ไทยพบทัพทางตุรกี เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที วันที่หนึ่ง กรกฎาคม ไทยพบกับทางญี่ปุ่น เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที และวันที่สอง กรกฎาคม ไทยพบกับทางบราซิล เวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีในครั้งนี้ อ่านะผมเป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกัน ว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันครับ สตาฟโค้ชทีมชาติไทยชุด ยู ยี่สิบ ปี ชมเกม ยู สิบเจ็ด ปี ไทยปะทะกับทางเกาหลีใต้ โดยทีมงานสตาฟโค้ชทีมชาติไทยในรุ่นอายุไม่เกิน ยี่สิบ ปี เข้าชมเกมการแข่งขันศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี ยู สิบเจ็ด ปี อาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสาม รอบ แปด ทีมสุดท้าย ในเกมที่ทีมชาติไทยพ่ายทีมชาติเกาหลีใต้ หนึ่งต่อสี่ เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมา ณ สนามปทุมธานีสเตเดียม นำทีมมาโดยโทชิซัง โทชิยะ มิอุระ กุนซือทัพช้างศึก ยู ยี่สิบ ปี พร้อมกับทีมงานสตาฟและก็ชนชนก ชิดชอบผู้จัดการทีม เพื่อทำการเก็บข้อมูลรายละเอียดต่างๆ นำไปพัฒนาปรับปรุงและแก้ไขกันต่อไป สำหรับทางธนกิจโชติเมืองปักนะฮะ ทางสโมสรขอแจ้งเหตุที่น้องไม่ได้ไปช่วยทีมชาติในศึกครั้งนี้เป็นเพราะว่าทางสโมสรมองถึงอนาคตในระยะยาวของน้อง และไม่อยากจะให้มีสิทธิ์ได้รับอาการบาดเจ็บก่อนที่จะเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับสโมสรเลสเตอร์ซิตี้ที่ประเทศอังกฤษในครั้งนี้นะนะผมเป็นว่างานนี้ก็ต้องรอดูกันต่อไปกันแล้วกันว่าจะเป็นเช่นไร เรามาดูประเด็นข่าวจอบมากันครับ ราชนาวีฟอร์มฮอตต่อเนื่องควงนนทบุรีคว้าชัยหรูศึกโต๊ะเล็กลีกในครั้งนี้ โดยทางราชนาวีฟอร์มแรงอย่างต่อเนื่องได้ศิวนัทบัวงามซัดเบิ้ลพาทีมไปบุกอัดแบงคอก บี ที เอส สุดมัน สี่ต่อสอง เก็บชัยสองนัดติดขณะที่นนทบุรีฟุตซอลคลับแกร่งในบ้านถล่มราชภัฏเพชรบุรี ห้าต่อศูนย์ อย่างไร้พ่ายในบ้านต่อไปศึกฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่เจ็ดนะโดยการแข่งขันฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นัดที่เจ็ดนะฮะ ประจำวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน มีการแข่งขันทั้งหมด สาม คู่ ที่อาคารเฉลิมพระเกียรติ เจ็ดสิบสอง พรรษา มีนบุรี อัศวินแห่งเมืองหลวง แบงคอก บี ที เอส อันดับที่ สิบสอง ของตารางคะแนน ลงสนาม หก นัด มีทั้งหมด ห้า แต้ม เปิดบ้านรับการมาเยือนทหารน้ำราชนาวี อันดับที่ สิบเอ็ด ที่ลงสนาม หก นัด มี หก แต้มโดยครึ่งเวลาแรกทั้งสองทีมยังพยายามหาจังหวะจบสกอร์ แต่ยังไม่มีฝั่งใดสามารถทำประตูกันได้ ทำให้จบครึ่งแรกเสมอกันไป ศูนย์ต่อศูนย์ ขณะที่ครึ่งหลังเป็นทางราชนาวีมาได้ประตูขึ้นนำจากทางศิวนัทบัวงาม ก่อนที่ทางวิวัฒน์ไทยเจริญจะยังยิงตามตีเสมอให้เท้าเจ้าถิ่นนะฮะ จากนั้นราชนาวีมายิงสองประตูรวดจากคานกิติพงศ์โพชัย วิทย์ภูสนะเปรมสวัสดิ์ ถัดมานาที สามสิบแปด เป็นชาววราศรีอาวุธมายิงให้แบงคอก บี ที เอส ไล่มาเป็น สองต่อสาม ก่อนจะเป็นราชนาวีมาได้ประตูปิดกล่องจากทางศิวนัทบัวงาม และเป็นประตูที่สองของเจ้าตัวในนัดนี้ จบเกมแบงคอก บี ที เอส เปิดบ้านพ่ายราชนาวีไป สองต่อสาม ทำให้ทีมเยือนเก็บ สอง นัดติดต่อกัน ส่วนผลการแข่งขันอีกสองคู่ที่เหลือนนทบุรีฟุตซอลคลับถล่มราชภัฏเพชรบุรี ห้าต่อศูนย์ ทำให้ยังรักษาสถิติไม่แพ้ใครในบ้านของฤดูกาลนี้ต่อไปและ เอ็น ที ฟุตซอลคลับเปิดบ้านเสมอฟุตซอลไทยอาร์มี่ไป สามต่อสาม สำหรับโปรแกรมฟุตซอลไทยลีก สองพันยี่สิบสาม นัดต่อไปในวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมนะฮะ และก็วันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม มีการแข่งขันทั้งหมด เจ็ด คู่ โดยวันเสาร์ที่ หนึ่ง กรกฎาคมนั้น เวลา สิบห้านาฬิกา ราชภัฏเพชรบุรี พบสุราษฎร์ธานีที่ยิมเนเซียม หนึ่ง มราชภัฏเพชรบุรี จังหวัดเพชรบุรี ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook และก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ และก็แอปพลิเคชัน T-Sport เจ็ด เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที บริเวณชลบุรีพบธรรมศาสตร์สเตเดียมที่สนามบริเวณอาร์อารีนาเทศบาลเมืองชลบุรี จังหวัดชลบุรี ถ่ายทอดสดที่ Facebook แล้วก็ YouTube ฟุตบอลไทยแลนด์ ช่องฟรีทีวี T-Sport เจ็ด และแอปพลิเคชัน เวลา สิบแปดนาฬิกา ต่อมาก็จะเป็นราชบุรีพบนนทบุรีฟุตซอลคลับที่สนามภูมิอนันต์บางนา ถ่ายทอดสดทางช่อง Facebook แล้วก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ และก็แอปพลิเคชัน T-Sport เจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาที ม.ภาคตะวันออกเฉียงเหนือพบแบล็คเพิร์ลที่ยิมเนเซียม มหาวิทยาลัยภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ถ่ายทอดสด Facebook แล้วก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ และแอปพลิเคชัน T-Sport เจ็ด ขณะที่วันอาทิตย์ที่ สอง กรกฎาคม เวลา สิบหกนาฬิกา เอ็น ที ฟุตซอลคลับพบห้องเย็นท่าข้าม ที่อาคารกีฬาในร่ม เอ็น ที สำนักงานแจ้งวัฒนะ ถ่ายทอดสดทาง Facebook และก็ YouTube ฟุตซอลไทยแลนด์ ช่องฟรีทีวี เจ็ด และแอปพลิเคชันเวลา สิบแปดนาฬิกา ฟุตซอลไทยอาร์มี่พบแบงคอก บี ที เอส ที่อาคารสุรสิงห์ กองพลรเก้า กาญจนบุรี ถ่ายทอดสดทาง Facebook แล้วก็ YouTube Channel ฟุตซอลไทยแลนด์ และแอปพลิเคชันเหมือนกันครับอ่านะผมเป็นว่างานนี้ก็ฝากไปให้กำลังใจศึกโต๊ะเล็กของไทยกันด้วยนะ เรามาดูประเด็นข่าวต่อมากันอีกครับ เอาได้ยังไงบอกได้เลยว่าเสริมไม่หยุดในงานนี้ บี จี ปทุมสุดล้ำเปิดตัวเฟรดดี้ อัลวาเรสด้วย เอ ไอ โดยการที่บอกได้เลยว่าเสริมตัวล่าแชมป์เต็มตนครับ เมื่อทาง บี จี ปทุมสุดล้ำเปิดตัวด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์คว้าตัวเฟรดดี้ อัลวาเรส มิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติคอสตาริกาเข้ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ โดยความเคลื่อนไหวของทัพเดอะแรบบิท บี จี ปทุมภายใต้การคุมทีมของโค้ชธง ธงชัยสุโกกี หลังจากเมื่อสัปดาห์ก่อนนั้นได้สร้างบิ๊กเซอร์ไพรส์ประกาศในการคว้าตัวเจ้าเจ ชนาธิปสงกรสิน เพลย์เมคเกอร์กัปตันทีมชาติไทยมาจากคาวาซากิฟรอนตาเล่ไปหมาดๆล่าสุดเมื่อวันจันทร์ที่ ยี่สิบหก มิถุนายน ทีมอดีตแชมป์ไทยลีกหนึ่งสมัยในปี สองพันยี่สิบ จัดการเปิดตัวเฟรดดี้ อัลวาเรส กองกลางตัวรุกชาวคอสตาริกาในวัย ยี่สิบแปด ปี เข้าสู่ บี จี Stadium อย่างเป็นทางการ โดยการเปิดตัวครั้งนี้จัดเต็มด้วยเทคโนโลยี เอ ไอ หรือปัญญาประดิษฐ์ในครั้งนี้เพิ่มเติมอีกด้วยนะ สำหรับทางเฟรดดี้ อัลวาเรส เกิดเมื่อวันที่ สิบหก เมษายน เจ้าของส่วนสูง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เซนติเมตร โดยต้นสังกัดล่าสุดก็คือ เอฟ ซี ชาคูปิ ในลีกมาซิโดเนีย และก็พาทีมคว้ารองแชมป์ในฤดูกาล สองพันยี่สิบสอง ที่ผ่านมา โดยลงสนามไป ยี่สิบเก้า นัด ยิงไป สิบ ประตู กับ ยี่สิบ แอสซิสต์ในครั้งนี้ และนี่ก็เป็นที่นักข่าวกีฬาฟุตบอลไทย by มาโน่ โปรกิ้งสไตล์ประจำวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โดยชายผู้บ้าคลั่งฟุตบอลไทยครับ